สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ10นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะกลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP LIVE ซึ่งเราผลิตรายการผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะรายการ10นาทีคดีดังนะคะเป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกันซึ่งวันนี้นะคะฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านย้อนรอยไปกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเชื่อว่าหลายๆท่านยังคงจดจำคดีความนี้ได้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่อนาคตกำลังลุ่งโลดเลยค่ะแต่เขามาก่อเหตุฆาตกรรมซะก่อนฐานแฟนคลับของเขานะคะต่างไม่อยากจะเชื่อกับข่าวที่ได้ถูกนำเสนอผ่านทางช่องทีวีหลายช่องเลยทีเดียวในค่ำคืนหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังค่ำคืนนั้นแสนจะเป็นค่ำคืนธรรมดา ใครจะเชื่อคะว่าหลังประตูบ้านพักหรูย่านคลองสามวาจะเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการบันเทิงให้กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมย้อนกลับไปในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 เวลาประมาณตี 3 ตำรวจสน.คณะยาวได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตภายในบ้านพักเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพื้นที่ภาพที่เห็นนั้นก็คือหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนอนจมกองเลือดอยู่ข้างเตียงนอนและข้างๆกันนั้นเองปรากฏชายหนุ่มหน้าตาดีที่เป็นที่คุ้นตาจากซีรีส์ดังนั่งหน้าถอดสีมือสั่นเทา เขาคนนั้นคือทอยทอยธนภัทรคำถามแรกที่เกิดขึ้นนั่นก็คืออะไรคือชนวนเหตุที่ทำให้ความรักกลายเป็นความแค้นและทำไมบาดแผลถึงมีมากถึง20แผล วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีนี้ไปพร้อมกันค่ะเรามาย้อนดูเหตุการณ์ในคืนนั้นกันนะคะทอยทอยเขาเล่าว่าเขากับแฟนสาวหรือคุณพิมพ์กำลังนั่งดื่มเบียร์กันอยู่ชั้นล่างก่อนจะขึ้นไปบนห้องนอนเพื่อพูดคุยเรื่องสัญญาจ้างในวงการบันเทิงแต่จู่ๆบทสนทนาก็เริ่มดุเดือดขึ้นทอยทอยอ้างว่าคุณพิมพ์มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และเริ่มไล่เขาออกจากบ้านด้วยความโกรธแค้นอันเนื่องมาจากบทสนทนาที่คุณพิมพ์เขาบอกว่าทำไมเขาถึงรู้เรื่องนี้เป็นคนสุดท้ายความโกรธแค้นนั้นบวกกับน้ำเมาที่ได้ดื่มกันไปจนกลายมาเป็นชนวนเหตุสำคัญนำพาไปสู่คดีฆาตกรรมสยองขวัญทอยทอยอ้างว่าคุณพิมพ์นั้นลงไปหยิบมีดปลอกผลไม้ในครัวขึ้นมาเขาบอกกับตำรวจว่าผมพยายามแย่งมีดครับแต่มันเป็นอุบัติเหตุเรายื้อแย่งกันไปมา แล้วมีดก็ไปโดนเธอ แต่คุณผู้ฟังคะคำว่าอุบัติเหตุดูเหมือนจะฟังไม่ขึ้น เนื่องมาจากบาดแผลที่ปรากฏนั้นมีมากถึง 20 แผลด้วยกัน มันดูจะสวนทางกันเหลือเกิน ผลชันสูตรพลิกศพออกมาทำเอาทุกคนช็อกบาดแผลที่หน้าอกและร่างกาย ไม่ได้เกิดจากการปัดป้องเพียงครั้งเดียว แต่มันคือการแทงซ้ำๆอย่างบ้าคลั่ง การต่อสู้ในชั้นศาลและความจริงที่ปรากฏนั้น คดีนี้เดินหน้าสู่ชั้นศาล ทอยทอยพยายามสู้คดีด้วยข้อหาป้องกันตัวเกินกว่าเหตุ โดยหวังว่าจะได้รับความเมตตา แต่หลักฐานชิ้นสำคัญนั่นก็คือ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะศาลพิเคราะห์ว่าบาดแผลที่ลึกและจำนวนที่มากมายขนาดนั้นไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุจากการยื้อแย่ง พฤติการเล็งเห็นว่าเป็นการเจตนาฆ่า คดีนี้ส่งผลให้ทอยทอยนั้นถูกตัดสินจำคุก 10 ปี ในระหว่างที่เขาอยู่ในเรือนจำ เขาได้มีโอกาสเปิดใจผ่านสื่อว่า คืนนั้นเขาขาดสติ ความโกรธเพียงชั่ววูบประกอบกับแอลกอฮอล์ทำให้อนาคตในวงการบันเทิงที่กำลังรุ่งโรจน์ของเขาต้องดับวูบลงทันที และที่สำคัญนั่นก็คือ เขาได้พรากชีวิตคนที่เขารักไปอย่างไม่มีวันกลับคดีของทอยทอยนั้นไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิง แต่มันคือการสะท้อนปัญหาในสังคมได้หลายแง่มุมเลยค่ะ อย่างแรกนั่นก็คือ เรื่องของสุขภาพจิตทั้งของผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ การอยู่ร่วมกันกับผู้ป่วยซึมเศร้า ต้องใช้ความอดทนที่สูง แต่ในขณะเดียวกัน อารมณ์ที่ร้อนดั่งไฟของผู้กระทำก็เป็นตัวจุดชนวนด้วยเช่นกันอย่างที่สองก็คือสติค่ะ ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล มันสามารถทำลายชีวิตคนได้ถึง2คน คนหนึ่งเสียชีวิต อีกคนก็อยู่เหมือนตายทั้งเป็นในเรือนจำ สุดท้ายนี้คดีของทอยทอยเตือนให้เรารู้ว่า ความรักที่ไม่พ่วงมาด้วยความอดทนและการควบคุมอารมณ์ มักจะจบลงด้วยความสูญเสียเสมอ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้กับ 10 นาทีคดีดังค่ะ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะ รวมไปถึงหากคุณผู้ฟังท่านใด อยากติดตามข่าวสารอื่นๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถเข้าไปติดตามผ่านทาง Facebook RMUTPFB หรือทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th ค่ะ วันนี้หมดเวลาของฝนแล้ว กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ